ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมเองนะครับ ICalOSz แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Prison Life นั่นเองนะครับ หรือว่าชีวิตที่อยู่ในคุกนั่นเองนะครับผม เราสามารถเลือกได้สองทีมก็คือ ทีมตำรวจกับทีมของนักโทษนะครับผม ผมขอลองเลือกเป็นทีมตำรวจนะ โอเค ถือว่าเป็นได้เลย ดีมาก เดี๋ยวชุด อ๋อจะพอจำชุดได้อยู่ อุ๊ย reload อ๋อ กด reload ตรงนี้ ถ้าผมยิงไม่แม่นขออภัยด้วยนะครับผม นี่ปืนช็อตนะครับผม ลองได้ไหม อืมเขาอยู่กันตรงไหนกันอะ เดี๋ยวหากันนะ อืม ดูมันยิง ดูมันยิง <laughs> มันยิง โอเค โอ้ยิงง่ายอยู่ครับ มันไม่ได้ยิงยากเหมือนแบบบาง map นะครับผม ดูนะ เอ้ย เอา ตรงนี้เราเปิดได้ โอ้ลืมไป ตรงไหนที่มีการ์ดเราสามารถไปได้หมดเลยนะครับผม เราดูทีมไม่ได้ด้วยอะ เอ๊ะ เขายิงกันอยู่แถวไหนวะเนี่ย ผมอยากรู้มากเลยเนี่ย แป๊บนะหาก่อน อันนี้ก็เป็นปืนช็อตนะครับผม reload ได้เรื่อยๆเหมือนกัน เออ โอเค breakfast นะครับผม โอเค นอกมันไม่น่าจะมีนะครับผม เสียง เสียง <coughs> ต้องจิบน้ำนะครับผม แป๊บนึงนะ นั่นไง มันช็อตดู อ่าช็อตได้นะครับ มันช็อตได้นะครับผม แต่เราจะไปช็อตเขามั่วซั่วไม่ได้นะครับผม แล้วเอ็งไปยิงเขาตายทำไมเนี่ย เขายังไม่ได้ทำอะไรให้เอ็งเลย <coughs> คนนี้เติมนะครับผม เฮ้ยอย่าไปยิงเขาดิ เดี๋ยวเอ็งติดคุกตามเขาไม่รู้ด้วยนะ โอเคนะครับผม เนี่ยแล้วคนนี้เขาอะไรของเขา มันจับไม่ได้เพื่อน อือหือนั่นไง มาเลย เองอะเองอะเลย ยิงตายได้นะครับ เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า ยิงไม่ได้เหรอ ทำไมเขาเข้ามาในนี้ ทำไมยิงไม่ได้ โทษทีแล้วกัน อยากยิงเพื่อนให้ล้มมากๆเลย เฮ้ย แล้วเองไปยิงเขาทำไมวะนั่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายได้ไง มันมีตัวหนึ่งมีปืน ยิงให้ล้มสักตัวก่อน เออ มันมีตัวหนึ่งที่มันมีปืนอะ อ่ะ ล้ม จับ โอเค เฮ้ย เร็ว reload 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 ยิง เดี๋ยวนะยิง อ่า เออ นั่นแหละโดน จับ จับ จับดิ จับ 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 ทำไมจับไม่ได้ อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงเพื่อน อย่ายิง โอเค ล้ม จับ โอเค จับได้ โอเค โอ้ตกใจนึกว่าจับไม่ได้ อย่าคิดเข้าไป โอ้โห จบแล้วชีวิตเอง จบแล้ว เองนึกว่าเข้าไปแล้วเองจะรอดเหรอ เดี๋ยวนะไลเด้ง ล้มไป เอาไม่ล้ม มานี่ จับไม่ได้อีก <laughs> ตาย โอเคเราสามารถ เล่น roleplay ได้ เดี๋ยวไปเล่นเป็นคนในคุกบ้างนะครับผมผมจะไล่ฆ่าตำรวจ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเพื่อนระวัง เฮ้ยเอา เอาแล้วไง อืมไม่ล้มอีก ไม่โดนอีกโคตรไม่แม่นเลยผม อย่ายิงเขาอย่ายิงเขานี่ไง อู้มันนี่มันจะเอาปืนมันจะมาเอาปืน เอ้ย จับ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 โอเคจับ เล่นอะไรคือการเล่นแบบ roleplay ขั้นสุดเดี๋ยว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  มันมีมีดมันมีมีด ยิงมันเลยเออนั่นแหละ มันมีมีด เดี๋ยวนะมันมีลูกซองด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปเอาลูกซองกัน ลูกซองนี่ไงเจอละลูกซองอยู่นี่ นะ โอ้ต้องซื้อ เป็นงานแต่ลูกซองน่าจะได้อยู่ กดนี่ไงมาละ ข้อความมันเด้งบ่อยจังเลยเนี่ยมันเด้งตอนอัดคลิปด้วยนะ ผมก็ปิดการแจ้งเตือนหมดแล้วนะ มาเข้ามาดิ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวมึงเอาปืนมึงก็รู้อะ ช็อตช็อต จับ จับไม่ได้อีกเอาจับตัวนี้แทน เฮ้ยอย่าหยิบปืนนะ หยิบปืนหยิบปืนทันนะ นี่ไง อ่ะช็อต จับไม่จับไม่ได้ใช่ไหมโอเคปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวรอรอรอมันเอาปืนรอมันเอาปืน ถ้ามันได้ปืนเมื่อไหร่โลนโดนแน่นอน โลนวัด มันจับไปได้เพื่อน อู้ใจเย็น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  มิวใจเย็น เอ็งอย่าไปยิงเขา เออ ยิงเล่นแล้วกันขอยิงเล่นหน่อย นะตรงนี้จะมีมีดใช่ไหมลองงั้นเราจะมีคอร์สแล้วเอ็งไปยิง เดี๋ยวนะเอ็งไปยิงเขาทำไมวะเนี่ย ไม่ไม่เราไม่ยิงเราไม่ยิงโอเค โอ้โหแล้วเอ็งไปยิงเขาตายเลยเนี่ยนะ มันเป็นเวลาช่วงพักเบรกนะเพื่อน เอ็งจะไปยิงเขาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันได้เจอกันไอ้นี่ ยิงนักโทษเอ้ยมันมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว โอ้ยไอ้นั่นมีปืนไอ้นั่นมีปืนไอ้นั่นมีปืน โอ้โหจะตายจะตาย โอ้โหมันเริ่มแล้วไงมันเริ่มแล้วไง มันเริ่มแล้วโอ้โห my god my god my god ช็อตมันช็อตมันอ้าเออ เจอกันแน่เจอเลยแน่ เอ็งนี่เจอกันแน่ ไอ้นักโทษไม่มีแรงสู้ โดนโดน อู้มันมีลูกซองอ่ะมันมีแค่อู้มันออกไปแล้วนั่นนะมันออกไปแล้วเพื่อน เจอกู อืมโอ้ เอ้าโอเคงั้นผมไปเล่นเป็นฝั่งนี้แล้วกันอะ มือผมไม่โดนไปดิมาได้เวลาฆ่าตำรวจแล้ว มีมีดตรงนี้ โอเคเรามีมีดนะครับผมตรงนี้เอาค้อนดีกว่าค้อนดูแบบหนักแน่นกว่า เราจะต้องออกมาจากที่นี่ได้ อืม <laughs> ทุบทุบได้ แต่กี่นาทีโอ้โหนาทีโอ้โห แล้วนะ เฮ้ยพวกเอ็งต้องเข้าไปได้นะ พวกเราจะเข้าไปเอาปืน พวกเราจะเข้าไปเอาปืนเออเอา เดี๋ยว อะไรอ่ะ เอาอะไร อะไรเมื่อกี้เข้าไปในห้องปุ๊บตาย อะไรอ่ะ เดี๋ยวทำไมตาย มันก็ไม่ได้โดนยิงนะ เอ้ย เดี๋ยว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  แฮก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแฮกใช่ไหมน่ะ มันแฮก โอ้โห นั่นแหละจับมันจับมันเลย เออจับมันไปก่อน มันแฮกไอ้มันแฮก หรือเปล่าหรือเขามีแอดมินมันมีแอดมินไหมแบบนี้มันไม่น่ามีนะ เฮ้ยเดี๋ยว มันไล่ฆ่าคนอื่นอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมันแฮกหรือเปล่าหรืออะไร อัดคลิปมาจะเจอแฮกไม่ได้มันไม่น่าใช่แฮกหรอกมั้ง ข้อความอะไรมันเด้งเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็แบตจะหมด เพื่อเราขอเข้าไปหน่อยเราอยากเข้าบ้าน เราอยากเข้าห้องของเรามันได้เวลาอาหารแล้วเพื่อนเราต้องการเข้าไปข้างใน โอ้เข้าไปหน่อย โอเคเราต้องรออยู่ข้างนอก อย่าให้ข้าออกไปได้แล้วกันข้าจะเอาอาก้าแล้วยิงพวกเอง เนี่ยมันสามารถยิงนี่ไงแฮกเกอร์จริงๆด้วย ไม่ออกไม่ออกทีม ไอ้ตำรวจพวกนี้มันเป็นอะไรพูดไม่ยอมฟังเว้ย ทุบแม่ง ทุบแม่ง มาดิกูทุบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ มันเป็นสว่านอะ แล้วคืออาวุธมันพร้อมอะ เนี่ยมันแฮกอะคุณผู้ชมมันแฮกอะ ดูมันดิ มันแฮกยิงคนในคุกไปทั่วเลยอะ จำชื่อมันไว้เลยนะได้ มันแฮกมันแฮกครับคุณผู้ชมมันเมื่อกี้เพื่อนบอกแล้ว มันแฮกนะครับผม ดูมันทำนี่ โอ้โหเกิน เจอแฮกอย่างนี้ไม่ได้นะ inmate ชื่อ โทษ inmate อย่างนี้มันก็ฆ่าใครก็ได้ดิ โอ้โหเกินไป เก็บข้าวไว้กิน เพื่อนนายอยู่ข้างนอกเหรอ เราตำรวจมาเปิดประตูให้นะเพื่อน เนี่ยข้างโอ้โหมันไล่ฆ่าตำรวจเลยคุณผู้ชมเห็น <laughs> โศกนาฏกรรมนั้นไหม ผม report ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่า report ยังไงอะสอนผม report หน่อย ไอ้ไอ้นี่นะไอ้นี่นะเดี๋ยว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  เนี่ยโซอีซี่เนี่ยไอคนนี้เลยเนี่ยโซอีซี่เนี่ยไอโซอีซี่เนี่ย แต่ชื่อจริงมันชื่ออะไรนั่นไง โคเรีย ด็อกโดวันนะครับผม เออ โอ้โหแฮกเกอร์แม่ง เมื่อก่อนว่ามันเยอะแล้วนะตอนนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันก็ยังมีอยู่อะ โอเค <coughs> เสียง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  ผมเพิ่งไปได้วัคซีนมานะครับผม วัคซีนวัคซีน โอ้โหเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ โอเคครับเข้าเซิร์ฟใหม่ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะผมไม่รู้เหมือนกันโอ้โหเสียงเสียง เป็นการ์ดแล้วกัน เขาเรียกการ์ดไม่ดูว่าเขาเรียกว่าอะไร เออเซิร์ฟนี้ยังดีกว่าเซิร์ฟที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นออกไปออกไปออกไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเองอ่ะเองอ่ะใจเย็นเองใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืมจับจับได้ไหมจับได้ไหมจับ ไม่น่าได้ อู้มันยิงมันยิงมันยิงยิงมาเลย โอ้ my god กระโดด ไปนะเอาลูกซองก่อน โหเสียงปืนเต็มหูเลยตอนนี้ อยู่ในเทม มันยิงใหญ่แล้วเพื่อน นี่นะ โอเคเราฆ่าคนข้างในบริสุทธิ์ไปแล้วหนึ่งคน <laughs> มันเข้ามาข้างในอ่ะ นี่ว้าเจ็บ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 เพื่อนเจ็บเจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าออกไปเยอะอย่าออกไปเยอะค่อยๆไป ออกไปเจ็บ เอ้ย <laughs> โอ้ยมันดักนี่ นี่เนี่ยเออเฮือ ไม่นะถ้าฉันฆ่าอีกหนึ่ง player ฉันจะต้องกลายเป็นคนติดคุกไปซะแล้วอ้าว ก็มันมีปืนนะแล้วจะยิงมันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ reload ปืนรอเลยไอ้ปืนนี้ อืมเดี๋ยวนะมัน <laughs> กระตุกแน่ๆเลย โดนโดนโดนเจ็บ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  อุ้ยเราจะมาบังทำไมเนี่ย มันเดินตัดหน้าโดนลูกกระสุนทุกนัด จ้ะ ยิงไอ้นี่ดิเพื่อนโอ้โหตายเลย เออผมว่าเราเจอเรื่องลำบากแล้วนะทุกคน <laughs> นะ ไอ้นี่ก็จะเข้าอย่างเดียวเลยเฮ้ยมาเข้ามาก็ได้จะได้จบจบ เข้ามา เข้ามาดิ จะได้จบจบเข้ามา อือหือไอ้นี่ก็เนาะ โอ้ my god ออกทีมด่วนเลย <laughs> มันไม่ใช่ทีมทีมไม่ได้ดีกว่า ทีมไม่อะไรนะรักโทษดีกว่าอ๋อมันออกไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ เขาบอกเราสามารถทุบส้วมแล้วออกไปได้แป๊บนึงนะ นี่เราต้องหาทางออกกันที่ไม่ได้ เอ้ยอย่าบอกเราต้องรออยู่อย่างนี้ เพราะว่าถ้าผมตัดคลิปอีกทีเดียวนี่เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะ ผมกลัวมันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะฮะ เพื่อนนายบอกตำรวจหน่อยว่าเราต้องการจะออกจากที่นี่ ไปนะ ผมลองสลับอย่างนี้ดูนะ มันไม่น่าจะออกได้มั้ง นี่ไงเช้าแล้ว รอ ต้องรอห้องขังเปิดอย่างเดียวแฮะ โอเคมาถาม คิว แอน เอ เดี๋ยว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 นะ เห็นห้องข้างไหมมันจะมีน้ำให้เรา ยังไงออกได้แล้ว โอ้โหก็จะออกไปได้ breakfast นะครับ เดี๋ยวนะ อุ๊ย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 เฮ้ย คีย์การ์ด ผมเจอคีย์การ์ด ผมเจอคีย์การ์ด ผมเจอคีย์การ์ดนะครับ ผมเจอคีย์การ์ด เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงผมนะผมพูดเลยสดอย่า ได้คีย์การ์ดเอ๊ะเอ๊ะ ได้คีย์การ์ดเอ๊ะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยเราออกมาได้แล้ววิธีการออกจากที่นี่นะครับให้เรากระโดดออกไปปุ๊บแล้วก็เราก็กด reset นะครับผม เอ้ยอันนี้ผมบอกสูตรให้แล้วทีนี้เราก็จะออกจากที่นี่ได้แล้ว เราจะต้องไม่ต้องติดคุกที่นั่นอีกแล้วนี่ครับเราก็จะมาเกิดที่นี่เลยนะครับผม เป็นรังโจรนะครับผม เขาเรียกรังโจรได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเปิดจากข้างในอ่ะเดี๋ยวมันเอาหน้าซูมเข้าไปได้ไหมได้โอเค เปิดเปิดโอ้ยเพื่อน รถนายมันบังอ่ะ เข้าทางนู้นเถอะ ไอ้ใครมันเอารถมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย ออกไปโอเค ไม่ใช่จะออกรถ โอเคเดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว open โอเค ข้างในก็จะมีปืนคร่าวๆนะครับก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ อาร์ สี่สิบเจ็ด นะครับน่าจะ อาร์ นะเรียกเขาเรียกเขาน่าจะเรียก อาร์ ก็มี เอ เค นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครอยากดูต่อก็ กดไลค์มาแล้วกันนะครับผมถ้าผมออกมาได้แล้วเดี๋ยวผมมาอัดต่อเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม ไปตายซะ